Stranger to yourself. You want the girls in the past. Anonymous.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Car Block นะฮะ หรือว่า Boxcar นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ เป็นมันมันก็เป็นบั๊กนั่นแหละ แต่ว่าแค่ว่าผมยังมีตังค์ไม่พอผมก็เลย ผมก็เลยอัดคลิปตอนที่ว่าเขาใกล้จะแก้บั๊กแล้วนั่นเอง แต่ว่าเขาไม่แก้หรอก <laughs> เชื่อดิเขาไม่แก้หรอก โอเค บั๊กอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไอ้พวกปืนพวกนี้นะฮะ ไอ้ปืนไฟฟ้านะครับ ปืนไฟฟ้านี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มการทดสอบเลยละกันนะครับ ซึ่งผมจะมาที่ทดสอบรถทำไมอะหรอ เพราะว่ามันออกจากรถได้แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีใครเลย แล้วมันเป็นแบบบอทไง และนี่ก็คือปืนไฟฟ้าของผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำบั๊กกันเลย ซึ่งเราจะให้กดตามนี้เลยนะครับ ตามลูกศรนี้เลย เสร็จแล้วก็ มันก็จะได้ออกมาเป็นปืนกลแบบนี้นั่นเอง ซึ่งไอ้พวกปืนต่างๆนี่ก็ทำไม่ได้นะครับนะ ไอ้พวกปืนต่างๆนี่ทำไม่ได้นะครับนะ เพราะว่า จี เอ็ม จี เอ็ม หรือว่าพวกผู้พัฒนาเขาแก้ไปหมดแล้วนะฮะ ซึ่งมันเหลือแค่ปืนนี้กระบอกเดียวแล้วแหละ ที่ว่ามันทำได้นั่นเอง ปิ้ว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  นี่ บั๊กนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้ว แล้วก็ ไอ้เจ้ารถคันนี้ผมแนะนำให้ทำเป็นรถแบบนี้นะฮะ แล้วก็ คือมันจะมีบล็อกภายในบล็อกอยู่นิดนึงนั่นก็คือไอ้เจ้าปืนนี่ ไอ้เจ้าปืนนี้กับไอ้เจ้าปืนนี้ นั่นเอง แล้วก็ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไอ้เจ้าปืนกระดูกนั่นด้วยนี่ไอ้เจ้าปืนกระดูกนี้ มา ซึ่งหรือว่าจะทำเป็นรถแบบนี้ก็ได้นะครับนะ ซึ่งไอ้พวกบล็อกภายในบล็อกผมก็บอกไปหมดแล้วนะฮะ บล็อกลอยได้ก็บอกไปหมดแล้วนะฮะ ซึ่งนั่นแหละ ผมก็จะเน้นแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้รถคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ผมก็แค่สร้างเล่นๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเอาไว้ขับรถไง ขับรถเสร็จแล้วก็พอจอดปุ๊บขึ้นหลังขึ้นท้ายรถเสร็จแล้วก็ยิงจากด้านข้าง จินตนาการอะเนาะ โอเค บั๊กมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็แค่บั๊กไอ้เจ้าปืนยิงกลนะฮะ ปืนยิงกลนั่นเอง ซึ่ง คือผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมเริ่มมีครบเซตแล้ว ผมเริ่มมีครบเซตแล้ว ส่วนท่าเต้น <laughs> มีทุกอย่าง มีครบทุกเซต แล้วก็ในนี้ก็ครบเซตแล้วนะฮะ ไอ้เจ้า เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม